จังหวัดหนองคายประกอบพิธีวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนำหัวหน้าส่วนราชการตัวแทนหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ประกอบพิธีเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกา ที่หอประชุมประจักษ์ศิลปาคม ศูนย์ราชการจังหวัดหนองคาย นายรณชัยจิตวิเศษ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นำหัวหน้าส่วนราชการ ตัวแทนหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชน ประกอบพิธีเนื่องในวันที่ระลึก พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สาม แห่งราชวงศ์จักรี ซึ่งคณะรัฐมนตรีกำหนดให้วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมของทุกปี เป็นวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า สำหรับการจัดพิธีครั้งนี้ผู้เข้าร่วมพิธีประกอบด้วย หัวหน้าส่วนราชการ ตัวแทนหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนเท่านั้น และได้งดพิธีถวายพานพุ่มดอกไม้สดส่วนราชการ ภาคเอกชนและพสกนิกรชาวหนองคาย เพื่อไม่ให้มีการรวมตัวกันของคนจำนวนมาก อีกทั้งมีการจัดที่นั่งให้มีระยะห่างกัน ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยพิธีเริ่มจากผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ได้ถวายพุ่มดอกไม้สด และกล่าวถวายอาศิรวาทราชสดุดี แด่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่ สาม แห่งราชวงศ์จักรี ที่มีพระมหากรุณาธิคุณ ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติ และพสกนิกรนานับประการ ทรงนำประเทศชาติสู่ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางเศรษฐกิจ สังคม การศึกษา ศาสนา เพื่อเป็นการถวายราชสักการะ และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ จังหวัดหนองคายจึงได้จัดพิธีเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวในครั้งนี้ขึ้น จุมพลสายแววข่าว Suparb Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน